แม่นี่ชื่อแม่หยังนี่ แม่บัวทอง ส่วนสูงหลายปานใด
147 48 นี่นะ
147 48 ลูกเป็นลูกตัวใด เงินอุทัยนะครับ จักเดือนแล้วเนี่ย ราคามีเปิดไว้ให้ไต่ถามบ่
ราคายังบ่เปิด แต่มีราคาในใจอยู่
มีในใจอยู่ครับ ใครอยากซื้อก็มานั่งในใจเพิ่นครับ ต่อเอา เอาแม่มันว่า
ใจอยู่ แต่ว่าบ่ทันมี บ่ทันเปิด
ก็หนึ่งในดวงใจเพิ่นครับ เพิ่นก็เลยเปิดราคาไว้ในใจนะครับ ถืกอกถืกใจ ก็ค่อยมาว่ากันเบิ่งครับ ที่นี่แย้มตะการฟาร์มนะครับ อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ แม่บัวทองสูง 147 48 ประมาณนี้ ลูกสาวเงินอุทัย ของแท้ 100% ครับ ผสมเองกับมือหมอโจควายใหญ่ครับ แต่ว่าสิญาติผสมอยู่ เพิ่นบ่ให้ผสมนำ มื้อนั้นเลยได้นั่งเบิ่ง เอา สำหรับคลิปนี้ผู้ใดถืกใจก็กดกระดิ่งกดติดตามช่องหมอเอสซ่า หมอผสมเทียมนำเด้อครับ สวัสดีครับ